ให้มันถึงที่สุดแห่งธรรม อย่างเป็นว่าพึงสละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะแขนขาเฮาเองดวงตาเฮาเองมันนี่แหละ พึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต ชีวิตเอาไว้หยัง เอาไว้ปฏิบัติธรรมเด้ จึงว่าพึงสละชีวิต เพื่อรักษาธรรมคือความจริง แต่คนเสมอบ่บ่แม่น ทำลายพระก็ได้พระคนก็ได้ ทำลายพระพุทธรูปก็ได้ทำลายวัดเผาวัดก็ได้แย่งที่ดิน อันเป็นสาธารณวัดก็ได้ เพื่อให้ตัวเองได้มา คนนี่แหละ ยากนักหนาเด้ที่สิมีคน ทำเพื่อผู้อื่นโดยบ่หวังสิ่งใดตอบแทน ส่วนมากก็ทำเพื่อผู้อื่นเพื่อผลประโยชน์ นั่นแหละจึงบอกว่า มัน ฆ่าผู้อื่นเพื่อตัวเองมาตลอดแล้วบัดนี้เราลองมาฆ่าตัวเองเพื่อผู้อื่นลองเบิ่งดู ว่า พวกเฮา หลายๆอย่างที่พาเฮ็ดอยู่นี่ ล้วนแล้วแต่เป็นการ ทำลายความเห็นตัวเองเห็นแก่ตัวเข้าใจบ่ ทำลายความเห็นตัวแก่ตัวของตัวเอง เพราะว่าสิพาปลูกต้นไม้พาขุดบ่อน้ำบาดาล พาเฮ็ดถนนหนทาง สร้างกุฏิวิหาร ตลอดทั้งเอา ข้าวของต่างๆที่ได้มาจากการบริจาค เพื่อเอาไปแจกจ่ายคนทุกข์คนยาก คนลำบาก คนเจ็บคนป่วยผู้ด้อยโอกาสโอ้หลายอย่าง คิดดีๆเด้อในใจตัวเอง อ่า ที่เฮาเฮ็ดถือว่าพวกมาตัดหญ้าพวกมาเฮ็ดกุฏิ พวกเฮ็ดอิหยังต่างๆก็ช่าง เออยังว่ากูเฮ็ดอยู่บ่หรือยังอวดอ้างว่า อันนั้นอันนี้แบบยกตนอยู่บ่นะ ยังยังมีความเห็นแก่ตัวอยู่บ่ นะ นั่นแหละพวกปลูกต้นไม้ก็คือกัน มดแมงมากินก็อย่าไปว่าให้มันเฮายังเป็นเจ้าของมันอยู่บ่ต้นไม้ก็ดี คนเอาไปกินก็อย่าว่าให้คน